Sand Dunes เจ้าหลาวบีชรีสอร์ทท่าใหม่ จันทบุรี โรงแรมรีสอร์ทที่พักหาดเจ้าหลาว ชายหาด ชายทะเล หาดทราย สายลมที่สงบสวยงามแห่งหนึ่งของจันทบุรี มีห้องพักเกือบๆหนึ่งร้อยเก้าสิบห้องได้มั้ง เดินนับกันไม่ไหว ลองไปถามพนักงานต้อนรับเอาเองนะ ว่ามีกี่ห้อง เห็นมาเดินเข้ามาก็เจอล็อบบี้ก่อนเลย สวยงาม น่านั่ง น่านอนสักตื่น เอาจริงๆนะ เพียงล็อบบี้เนี่ย ผมว่าก็นั่งเล่นเพลินๆ ได้ทั้งวันแล้วล่ะ โรงแรมระดับหลายดาวแบบเนี้ย ล็อบบี้หรูหราสวยงามมากมาย จนอยากจะลงไปนอนกลิ้งเลยจริงๆ ดูล็อบบี้จนพอใจละ ขึ้นไปห้องพักกันเถอะด้วย elevator หรือลิฟต์เดินต่อไปจะเจอกับทางเดิน ลมเย็น ปลอดโปร่ง โล่งสบาย อาหารอร่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ถึงอาหารนะ ภายในห้องพักก็จะมีทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับโอกาส เอ้ย เครื่องปรับอากาศสิ ชุดชงกาแฟ กระจก ระเบียง ห้องน้ำ และที่สำคัญเตียงนอน เตียงก็ไว้นอน ปั๊มปั๊มปั๊มเตียงนอนปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยนะ ก็มีแบบเตียงคู่เตียงเดี่ยวให้นะ โรงแรมที่มีโต๊ะแบบเนี้ยชอบมากเลย นั่งทำงานได้ แต่เอาเข้าจริงอ่ะไม่เคยได้ทำเลย มองดูมองวิวบนระเบียงอะอะไรนะ มองดูมองวิวบนระเบียง เปิดม่าน ดูวิวแจ่มๆท้องฟ้าทะเลไกลๆลิบๆ ตู้เสื้อผ้ารองเท้าผ้าเช็ดตัวพร้อมรบ ปะเดินเข้าห้องน้ำกัน น้ำอุ่น น้ำเย็น ปรับกันได้ตามใจสั่งมา ห้องน้ำสะอาดๆแบบเนี้ยเข้าไปนั่งหลับกันยาวๆ อุปกรณ์อาบน้ำก็ครบครัน ก็เก่าดิ ครบครันสำหรับผู้สูงอายุปีนป่ายปะออกไปเที่ยวดูรอบๆโรงแรมกัน แสงแดดกำลังดี สวยๆ สวนเล็กๆ กลางตึกลิบๆ สวนใหญ่ๆ เดินไกลนิดหน่อย จะบอกให้ถ้าขี้เกียจเดินนะ ใช้บริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่ง Sand Dunes ได้เลย ขับวนไป อากาศดีๆ เย็นสบาย ต้นไม้เยอะแยะ อาคารห้องพักออกแบบสวยดีนะ เดินดูกันชิลๆฟ้าสวยๆ ทางเดินผ่าสระว่ายน้ำไปเจอวิวทะเลใสๆงามๆ เนี่ยสระว่ายน้ำเหมือนเป็นผืนเดียวกับทะเลเลย ออกแบบดีเนอะ น่าลงเล่นน้ำ อยากมาทะเลที่มีสระว่ายน้ำหรืออยากเล่นสระน้ำที่มีทะเล ก็คือที่นี่นั่นเอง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  น้ำเต็มตุ่มเอาตุ่มมาใส่น้ำ น้ำเต็มตุ่มไงนั่งรอ นั่งตากลม ตากลม ริมสระวิวทะเล โคตรสวรรค์นะ The Shore ห้องอาหารติดทะเล ติดสระว่ายน้ำ ติดชายหาด ติดใจจนอยากมาอีกบ่อยๆ อาหารทะเลสด อาหารนานาชาติ อาหารไทยรสเด็ด อาหารทานแล้วเสร็จ อิ่มจนพุงจิแตกไปตามๆกัน มีดดาบวงพระจันทร์ เอ้ย ชายหาดวงพระจันทร์มั้ง หรือไม่ใช่เลย ห้องพักแบบสระน้ำหน้าห้องก็มีนะ แบบส่วนตัวส่วนตัวมากมาย อ่ะ แวบกลับมาที่ห้องพักกัน วิวดวงอาทิตย์ตกน้ำป๋อมแปมกำลังงาม นั่งจิบกาแฟสักแก้ว สักถ้วย สักโถ ก็คงจะช่วยให้คืนนี้หลับตาค้างได้แน่นอน <laughs> เอาตื่นเช้าแล้ว หาดเจ้าหลาวยามเช้าๆเนี่ย สวยสดใส คลื่นลมสงบ เหมาะแก่การเดินเล่น ว่ายน้ำเล่น ขุดทรายเล่น หาเปลือกหอยเล่น ตักน้ำทะเลเล่น ระวังจะโดนเล่น เอ้ยไม่มีหรอกปลอดภัยไร้กังวล ข่าวดีสำหรับเด็กๆมีรถไฟด้วยอ่ะ สถานีชายหาด สถานีเนี่ยอยากนั่งรถไฟนะ กดกริ่งเรียกเลย เดี๋ยวรถไฟมา ก็คงจะมาตามรางรถไฟเนี่ยเนาะใช่ป่ะ อยากนั่งรถไฟลองสอบถามระเบียบการกับพนักงานที่ล็อบบี้ได้ วงพระจันทร์แซนดู ไปกินอาหารเช้าสิ เดินไปทางเนี้ย ห้องอาหารเช้าชื่อดูกอง ที่ว่ากันว่ามีของกินตลอดทั้งวัน <laughs> อันเนี้ยเรามาตอนเช้าๆก็ออกจะมีอาหารการกินมากมายมหาศาล กาแฟสด กาแฟชง ชาหอมๆอยู่ที่มุมนี้ ผักสลัดเพื่อโจรสลัด เออเพื่อสุขภาพสำหรับทาหน้าขนมปังก็มากมี กลุ่มเบเกอรี่ขนมปังหอมกรุ่น กลุ่มข้าวต้มอาหารเช้าแบบที่คุ้นเคย
ผลไม้ครับผลไม้สับปะรดแตงโมช่ำๆมากันแล้วนะครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรเย็นชื่นใจ ขนมหวานขนมไทย ขนมกรอบซีเรียลพร้อมเครื่องดื่มยามเช้า ไข่ดาว เออใช่ใช่ไข่ดาวแน่ๆ ชงกาแฟจากเครื่องชงสิ จะละมุนละม่อมละเมียดละไมจนละลายในปากขนาดไหน ได้ละกาแฟหอมๆกรุ่นจนลืมโลก ไงล่ะ มาทีคุ้มค่าบรรยากาศเยี่ยมยุทธสุดสะดวกสบายอาหารอร่อยถูกใจแล้วนะ แถมติดหาดเจ้าหลาวว่ายสระน้ำว่ายทะเลได้ในหนึ่งเดียวเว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 ว